เรียนท่านคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 1 ดิฉัน นางสุทินทองดวง ขอรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ดังนี้ค่ะ รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนชุมชนหนองเลาเหล่าอีหมัน ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 บ้านหนองเลา ตำบลหนองเม็ก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม มีเนื้อที่ 12 ไร่ 1 งาน 50 ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการ 6 หมู่บ้าน เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2564 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 100 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร และการนำไปปฏิบัติ การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรม เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชน และเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ การจัดระบบ การบริการในสถานศึกษา ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา การริเริ่มพัฒนา การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนาการมากขึ้น ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนชุมชนหนองเลาเหล่าอิหมัน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ความสำเร็จจากการที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ผลงานโดดเด่นในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา รางวัลสถานศึกษา 1. ผู้บริหารเป็นผู้ขับเคลื่อนการดำเนินงาน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร สมัยที่ 2 ได้เป็นผลสำเร็จต่อเนื่อง 2. เกียรติบัตรโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปี 2564 ผ่านเกณฑ์ระดับดี 3. เกียรติบัตรรางวัล สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2564 ปีที่ 3 ติดต่อกัน 4. ผู้ขับเคลื่อนการดำเนินงาน โรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ ได้เป็นผลสำเร็จ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ 5. รางวัลเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านการบริหารจัดการ การประกวดรางวัลหน่วยงาน และผู้มีผลงานดีเด่น ที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 10 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 6. ระดับเหรียญทอง รางวัลชมเชย ประเภทโรงเรียนประถมศึกษา การประกวดผลการปฏิบัติงานของสภานักเรียนที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 7. ชนะเลิศรุ่นจูเนียร์ การแข่งขัน To be Number One Teen Dancer จังหวัดมหาสารคาม 3 ปีซ้อน เป็นตัวแทนระดับจังหวัด เข้าแข่งขันระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 8. รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทประถมศึกษาขนาดเล็ก ประจำปี 2564 ระดับทอง 9. ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ เข้ารับรางวัล ระดับดีเยี่ยม ระดับโรงเรียน โครงงานคุณธรรมพิชิตโควิด -19 ตามกิจกรรมในโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปี 2564 10. ได้รับการรับรองคุณภาพ โรงเรียนคุณธรรม2ดาว ตามกิจกรรม โรงเรียนดีมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปี 2564 รางวัลครู 1. นางสาวศศิธร ปนัสโส ได้รับรางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ ด้านวิชาการ การประกวดรางวัลหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่น ที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 10 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 2. นางลาวัลย์ทุมดี และนางสาวศศิธร ปนัสโส ได้รับรางวัล โครงการคนดีศรีมหาสารคาม ประจำปี 2564 ประเภทครูดีเด่น 3. ครูทุกคนเป็นแกนนำที่ร่วมรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษา ภายใต้โครงการโรงเรียนคำพ่อสอน ประจำปี 2564 4. นางสาวศศิธร ปนัสโส รางวัลรองชนะเลิศ ในการสรรหาและคัดเลือกครูดีเด่น ระดับประถมศึกษา โครงการครูดีในดวงใจครั้งที่ 19 5. นางสาวศศิธร ปนัสโส ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เข้ารับรางวัลระดับดีเยี่ยม ระดับครูผู้สอน 10,000 คุรุชนคนคุณธรรม ตามกิจกรรมในโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปี 2564 การพัฒนาตนเอง 1. เข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการ เนื่องในงานวันครู ครั้งที่ 66 ปี 2565 2. เข้าร่วมอบรมพัฒนาศักยภาพครูแกนนำโรงเรียนสพฐ ปีงบประมาณ 2564 ผ่านระบบออนไลน์ 3. ผ่านการทดสอบความรู้เบื้องต้น การพัฒนาสื่อการเรียนรู้และนวัตกรรม การใช้งาน Google App for Education ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ 4. ผ่านการทดสอบความรู้วิจัยเพื่อการศึกษาด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ 5. เข้าร่วมอบรมการพัฒนาครูนักจิตวิทยาประจำโรงเรียน สู่การดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน ประจำปี 2564 องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก กระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวินัยและรักษาวินัยอย่างเคร่งครัด
ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงไว้ ณ โอกาสนี้ สวัสดีค่ะ